สวัสดีครับผม วันนี้ก็เลิกงามยามดีเนอะดีบ่ดีบ่หัวฝนตกไฟดับอาจจะเป็นครั้งแรกในพื้นที่แห่งนี้ที่บ่เคยมีใครทำเมนูนี้มาก่อน เมนูนี้มีชื่อว่าแอปหมูนะครับท่านผู้ชม ขออภัยในเรื่องภาพแสงสีเสียงด้วยนะครับวันนี้ฝนตกไฟดับมามาเริ่มต้นที่เครื่องกันเลยนะครับมีอย่างพองพอเอาเด้อครับ โอ้จับพอดีข้าวนึ่งพร้อมมาระหว่างรอข้าวนึ่งจะตำเครื่องที่เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับตำให้ละเอียดที่สุดระหว่างที่ผมตำเครื่องอย่างนั้นไฟก็ดับฝนก็มาตกแหมพอมันเตอะแต่บอกเลยมันไม่ใช่ปัญหา หลังจากนั้นเขาก็จะเอาหมูสับมาคลุกกับเครื่องที่เขาตำไว้เจ้าหมูหลายบ้านเอิญมาว่าเกิงลมป้อของเกิงเอาจัดไปครับกำนี้ก็กลนให้เข้ากันนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกันที่สุดส่วนใบตองที่เขาจะเอามาห่อแอปหมูก็เอาไปล้นไฟให้น้อยนะครับอ้อผมลืมบอกไปตอกไข่ใส่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมใส่ไข่อยู่ประมาณสี่แกนจะว่าไปการกินข้าวให้อร่อย มันก็ต้องกินอะไรก่อนสักอย่างก่อนกินข้าวนะครับแล้วพอถึงขั้นตอนนี้นะครับโอ้ยฮะกะลำอู้ไทยแหมอ่ะแล้วก็ถึงขั้นตอนนี้นะครับเอาใบหมูกูดใส่เอาผักชีใส่ตัวนะกำเดียวก็ไหว้มาพอเข้านึ่งกำโอ้ได้ตีละเหมาะเหมาะโอ้ขาวโจะโพะเหลียขายน้องกายบ้านปะก้วยกันขาวแต่ขาวว่ะพอฝนพอฟ้าเนี่ยมันตึ้มยั่งกำแล้วไฟกระดับมาถึงขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วผมกับบัชอบที่สุดเลยเพราะมันเป็นงานฝีมือ แต่มันก็ต้องยากแล้วเนาะเพื่อความอยู่รอดว่าแล้วแมคโครก็จูนเข้าใส่ใบตองเลยจัดระเบียบก่อนห่อเป่าคาถาให้หน่อยกำนั้นก็เอาไม้กระลัดกระลัดมันเห็นน้อยเด้อกันมันรุดมันลุยนี่ผมก็ยะได้ประมาณสิบห่อพอดีไฟมันดับ ผมก็เลยเอาเป็นหนึ่งเหียจำลำพอเนี่ยเสร็จแล้วไฟจ่าเหลียมาว่ะผมก็เลยเอาไปเนี่ยในหม้ออบผมห่อนแหมชุดหนึ่งแล้วกะคือบอกเลยอิดกว่าจะได้กินเนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าตาของแอปหมูที่เฮาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแต่อันนี้เป็นวิธีนึงนะส่วนอันนี้อบหอมห่อนคล้ายๆอย่างเฮาเอาไปปิ้งเตาถ่านน่ะไปตันได้ทายอย่างเฮ้อสุมาเด้อหิวเข้ากินก่อนได้ทายอย่างก็ว่ากันไหมได้อพี่น้องขออนุญาตกราบลาตัวอีก่อนนะครับ สวัสดีครับ